สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ เจ้าของแบรนด์ไซโกโนคอลลาเจนนะคะ วันนี้นะคะจะมาฝากความห่วงใยแล้วก็มาเตือนให้กับลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายทุกคนเลยค่ะ พอดีนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยของปลอมมีระบาดหนักมาก ของปลอมนี้นะคะ มีการบุกจับโกดังทลายของปลอม พบเจอสารอันตรายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และสินค้าที่เจอนะคะ ไม่ใช่สินค้าที่ออกมาจากบริษัทของเราแน่นอน และฝากลูกค้าและตัวแทนที่รักทุกคนนะคะ อย่าเห็นแก่ของถูก เพราะมีลูกค้าหลายคนมาก ซื้อไปทานคิดว่าของแท้เหมือนกันทุกอย่าง เพราะแยกไม่ออกว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไง มีอาการผื่นขึ้นคันและมีอาการบวม บางคนมีอาการเป็นลมจนเข้าโรงพยาบาลก็มีค่ะ อันตรายมากๆนะคะ อย่าเห็นแก่ของถูกเลย เพราะว่า 390 บาท ราคาที่บริษัทกำหนดไม่ได้แพงเลยค่ะทุกคน มีการปลอมแปลงสินค้าค่ะ ถ้าไม่ใช่การตรวจสอบจากแลบวิทยาศาสตร์ ลูกค้าและ